นี่จ้ามานี่พี่น้องกินข้าวนำกันมื้อนี้มีหยังกินมาเบิ่งจ้า น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้าค่ะ หมูย่าง หมูย่างผักกับค่ะ ผักกินกับ กินกับป่น แล้วก็ ข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กินข้าวเหนียวอยากกิน นี่ค่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะจ๊ะเนาะหิวข้าวเฮ็ดแนวกินให้ไอ้หำแล้วแล้ว แต่ว่าบ่ได้กินแบบไอ้หำเด้อกินแบบโตของมัก <laughs> หมูย่างค่ะ หมูสเต็ก หิวข้าวค่ะพี่น้อง กินข้าวกับป่น ใช่ คุยคำใหญ่ๆแล้วเนาะพี่น้องป่น ป่นค่ะ ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ เฮ็ดอาหารให้ไอ้หำหัวก็แล้ว <laughs> สเต็กหมูแล้วนะคะ เฮ็ดของไอ้หำแล้วแล้วก็มากินข้าวต่อ หอมแดง กัดคำหนึ่งนี่สิ ว่าพี่น้องเอาจักสองคำซะเนาะพี่น้อง <laughs> เรียกว่าคำเดียวเถอะเว้ย ให้คำเดียว คำเดียวกับคำเดียวอะ โอเค หล่นนะพี่น้อง กินผู้เดียวดอก อองดีฟค่ะ เขาเอิ้น ภาษาไทยบ่รู้ว่าจั่งใดอะค่ะ ขาว บ่ ขาวกรอบค่ะ สิออกรสขมนิดนึงค่ะ เก็บเปาะ เดี๋ยวนี้ ในสวนเบิดแล้วค่ะ ใหญ่บ่ทัน กรอบดีๆ พี่น้อง ล้างใส่ตู้เย็นไว้ กินได้อีกเทื่อนึง เฮ็ดแนวกินไว้ อาหารไอ้หำก็บ่ได้กินตอนนี้แล้วเด้อจ้ะ กลับมาจากพุ้นละ กลับมาจากเฮ็ดงานก็สิ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้ว มันก็สิได้กิน ข้อยย่อยไปแล้ว ถ้าแม่นเพิ่นมาฮอด ยามแลงบ่ได้กินข้าวนำกันค่ะ เอาจักบาทกันนะ ผักซีนี่แหม หอมหินเลยป่ะ หอมหินอยู่ในปาก นั่น เบิดนี่สิบ่ นั่นซะบ่ มันกินเบิด <laughs> ร้อนบ่ได้เด้นี่ มันคือแซ่บแท้ล่ะ ถึงอยู่บ้านเลยค่ะ กินป่นกับผัก แซ่บไม่มีที่ติ ของกะเหลีย โอ้ย กินได้อีกคาบหนึ่ง โอ้ยพี่น้องอิ่ม อิ่มจ้ะ เดี๋ยววัน สิไปหาแนวมาล้างปากจักหน่อยเนาะค่ะเนาะไปหาหมากองุ่นดีกว่า นี่จ้ะบ่หลายเราอยากกินแค่นี้ละ กินหลายก็นี่บ่ไหวแล้วล้างปาก หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ซื้อมากิโลละ3 ยูโรค่ะ หวานดีดีพี่น้อง ข่อยซื้อมา2 กิโลหมู่วานข่อยกินนี่ละอันเหลือแค่นี้ละ <laughs> กินบ่ค่อยเก่งหรอกค่ะ <laughs> กินบ่ค่อยหลายแต่ว่าเหลือซ้ำนี่แหละค่ะจากไอ้นั่นนะคะที่ซื้อมาเหลือซ้ำนี่ค่ะซื้อมาหวาน หวานดี ไม่จะค่อยกินผลไม้นะไอ้หำเพิ่นบ่ค่อยกินหรอกค่ะ แนวที่เพิ่นกินผลไม้ก็คือกล้วยกับหมากแอปเปิลแค่นั้นหมากส้มเพิ่นก็บ่กิน หมากส้มบ่กินแต่ว่ากินน้ำส้มอยู่ค่ะน้ำส้มคั้นกินอยู่แต่ว่าบักส้มปอกนี่บ่กินค่ะ สับปะรดนี่กินอยู่ค่ะสับปะรดสดแต่ว่าน้ำสับปะรดบ่กิน แปลกว่ะ <laughs> ผลไม้กับแนวที่เห็นที่ซื้อมาเพิ่นกินกับมีกล้วยกับบักแอปเปิลค่ะ คนไทยนี่แหละ กินได้ทุกอย่างเลย ไปพ้อหมากไม้เขาอยู่ข้างหัวกัน คันเขาบ่เห็นก็เก็บกินอยู่เด้ค่ะ แต่มันก็หวาน หน่วยสุดท้ายแล้วค่ะพอแล้ว อยู่ได้แล้วค่ะ ทางใดกะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวเป็นหมู่พี่น้องเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ๊ะเนาะ คลิปนี้อิ่มแล้วก็สิไปแล้วเด้อค่ะนี่ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าไปเลยเด้อพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้าโชคดีบ่สุขูสุคนร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อถือเลขถือหวยพร้อม